ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสดยามเช้านะครับเช้านี้เป็นเช้าวันตรุษจีนนะครับก็คือวันไหว้นะครับ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนนี้นะครับแม้ว่าทางสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็ทางกรีซนะครับจะยังไม่สามารถเจรจานะครับเพื่อที่จะยุตินะครับปัญหาที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าดูท่าทางแล้วบรรดานักทุนในตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับก็บอกว่าคงจะต้องนะครับให้ความหวังนะครับแล้วก็คงจะต้องมีความหวังนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเจรจาระหว่างกรีซนะครับกับทางกลุ่มยูโรโซนนะครับก็คงจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นนี้อารมณ์นะครับที่เราเห็นตลาดที่นิวยอร์กเมื่อคืนนี้นะครับก็เลยบวกทั้งหมดเลยนะครับว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับ NASDAQ แล้วก็ทาง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับนี่ก็จริงๆแล้วนะครับก็ลองดูนะครับว่าข่าวที่ทางตลาดหุ้นนิวยอร์กเนี่ยเขานำไปนะครับเป็นปัจจัยในการซื้อขายเนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นเรื่องของกรีซนะครับส่วนทางยุโรปเองนะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นอารมณ์เดียวกันกับทางตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับนั่นก็คือว่าก็มีความหวังเหมือนกันนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางยูโรโซนกับทางกรีซเนี่ยน่าจะตกลงกันได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางเยอรมนีดูท่าทางไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อคืนนี้นะครับก็ ทางเยอรมนีนะครับ ดี เอ็กซ์ ก็ปิดลบลงไปนิดหน่อยนะฮะลบไปแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่ามีเรื่องของ หุ้นนะครับในกลุ่มของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยเข้ามาช่วยพยุงไว้นะครับส่วนทางฟุตซี่ร้อยของอังกฤษแล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ในฝรั่งเศสนะครับก็บวกขึ้นไปก็นิดหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตลาดหุ้นในยุโรปนะครับส่วนเอเชียเช้าวันนี้แน่นอนนะครับว่าเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนแต่น่าสนใจนะครับว่ามีเพียงเซี่ยงไฮ้นะครับคอมโพสิตตลาดเดียวเท่านั้นเองนะครับที่ปิดไปนะครับส่วนนิเกอินะครับห้างเส็งฮ่องกงสเตรทไทม์สิงคโปร์จาการ์ตาแม้แต่ฟิลิปปินส์นะครับเช้านี้ก็มีการเปิดบวกนะครับเปิดบวกขึ้นมานะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนะครับคุยกับคุณสุเชษฐ์ไปนะครับถามว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับที่ยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยมีเสถียรภาพแล้วหรือยังคุณสุเชษฐ์นะครับพูดไม่ทันขาดคำเมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยปิดลบลงไปถึง ยี่สิบจุดสองเก้า จุดนะครับก็ต่ำ หนึ่งพันหกร้อย จุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้คุณสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์อยู่ในสายไปคุยกันสวัสดีครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์แล้วก็ท่านผู้ชมครับผม
ก็คุยกันยังไม่ทันขาดปากเลยคุณสุเชษฐ์เมื่อวานนี้ถามว่าเหนือพันหนึ่งเอ่อเหนือพันหกร้อยจุดเนี่ยมีเสถียรภาพหรือเปล่าคุณสุเชษฐ์บอกว่าคงยังเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อวานปิดในจุดต่ำสุดด้วย
ครับ ประเด็นมีสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยเนื่องจากสภาพของตลาดโดยทั่วไปเนี่ยไม่เสถียร
ครับ
สุดเนื่องจากทางยุโรปทางอเมริกาเรื่องเกี่ยวกับกรีซนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ที่ยังไม่ไม่เสถียรก็เลยทำให้ตลาดเนี่ย
อืม
เอ่ออันนั้นคือประเด็นของปัจจัยพื้นฐานตลาดก็ยังเกิดความไม่แน่ใจ
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลและช่วงเนี้ย ที่ตลาดจะมีปริมาณการซื้อขายบางนะเอเชียทั้งหมด
อืม ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับตรุษจีนนะฮะ
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ตลาดเป็นลักษณะอ่อนตัวแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
ผมมองว่าโอกาสของการลงมาเนี่ยเป็นจุดซื้อ มีประเด็นอยู่แค่ประเด็นเดียวคือขอดูตลาดให้ชัดเจนว่าตลาดนั้นไม่ลงต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
ความหมายคือต้องต้องยืนให้ได้นะ
ครับ
ถ้าลงต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นหมายถึงว่า เมื่อวานนี้ที่มีแรงขายจากฟอเรน
อืม
สองพัน กว่าล้านเนี่ยมันมีนัยยะละ
ฮะ ครับ
มันคงมีเรื่องบางเรื่องที่เกิดความไม่แน่ใจสำหรับการ ขายลงมาเพราะฉะนั้นภายในสองวันนี้ถ้ายังไม่มีคือถ้าฟอเรนไม่ได้ขายระดับ
อืม
สองพัน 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 ต่อเนื่องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ควรเจอ
ครับ
ควรจะมีจุดรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นจุดที่ด่านสุดท้ายสำหรับเป็นจุดรับเพราะฉะนั้นถ้าใครเฝ้าอาการของตลาดเนี่ย
อืม อืม อืม
ดูจากวันนี้ดูจากพรุ่งนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยเข้าสู่ตลาดทียังได้ครับ
อ่ะนะครับ ก็ต้องติดตามดู แล้ววันนี้แนะนำหุ้นตัวไหนดีครับ
ครับวันนี้เอาผลการงานแมคโครออกมา
ครับ
นำเสนอนะครับแมคโครเนี่ยผลการงานดีขึ้น
อืม อือฮึ
แล้วก็จะมีการจ่ายเงินปันผลนะครับ เอ็กซ์ ดี วันที่หกมีนาอีกสี่สองสตางค์
ครับ
นะครับดูจากกำไรแล้วเนี่ยมีการชดเชยจากการขยายสาขาใหม่
อืม
แล้วก็การเติบโตของสาขาเดิม
ครับ
แนะนำให้ลงทุนในแมคโครฮะเป็นเพราะว่ากำไรคราวนี้เนี่ยเติบโต
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปี
ครับ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสต่อไตรมาสราคาเป้าหมาย สี่สิบเจ็ด บาทครับราคาตอนนี้อยู่ประมาณ
อืม
สามสิบหก บาทครับผมซื้อแมคโครครับผม
ครับ นะครับ นะครับ เอาละครับ ขอบคุณครับ
ครับ
คุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับครับ สวัสดีครับ ครับ เอาละครับ คุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับ ช่วงนี้เราไปพักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องน้ำมันเงินแล้วก็ราคาทองคำครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่ วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
เอาละครับกลับมาดูเรื่องของราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้นะครับแน่นอนนะครับปัจจัยหลักๆนะครับของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะนี้นะครับอย่างเวสเท็กซัสนะครับ Intermediate หรือว่า ดับเบิลยู ที ไอ นะครับเมื่อคืนนี้ก็ปรับขึ้นไป เจ็ดสิบห้า เซนต์นะครับขณะที่เบรนท์ทะเลเหนือของอังกฤษนะครับบวกขึ้นไปถึงหนึ่งเหรียญกับสามสิบเซนต์แล้วก็ดูเสมือนหนึ่งว่านะครับณขณะนี้เนี่ยเบรนท์ทะเลเหนือของอังกฤษนะครับยืนอยู่เหนือหกสิบเหรียญนะครับดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยได้หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณสักปลายปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเหตุผลหลักๆณขณะนี้นะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ด้วยนะครับตลาดน้ำมันนะครับก็ยังคงนะครับใช้ปัจจัยจากข่าวที่บอกว่าบรรดาแท่นขุดเจาะนะครับน้ำมันของสหรัฐอเมริกาณขณะนี้มีการปรับตัวลดลงเยอะมากเยอะจริงๆนะครับรวมทั้งบรรดาบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับก็ประกาศการชะลอการลงทุนอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนะครับในช่วง สองถึงสาม วันนี้เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับบอกว่าเบนซ์ทะเลเหนือของอังกฤษนะครับมีการปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดระหว่างวันด้วยนะครับส่วน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับที่ไปได้ไม่เท่าไหร่นะครับก็เนื่องจากว่าตลาดน้ำมันในนิวยอร์กนะครับเขายังคงวิตกกังวลประเด็นปัญหานะครับระหว่างกรีซกับทางสหภาพยุโรปนะครับที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับอันนี้ก็เลยส่งผลทำให้ราคาเนี่ยนะครับไปได้ไม่สักเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับส่วนค่าเงินบาทนะครับเรามาดูกันนะครับเช้าวันนี้นะครับบาทอยู่ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบแปด สตางค์นะครับแล้วก็เงินเยนญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า สามจุดสามศูนย์ นะครับในขณะที่ยูโรนะครับก็ หนึ่งจุดหนึ่งสามเก้าเก้า นะครับเมื่อคืนนี้นะครับที่ตลาดเงินนิวยอร์กเขาบอกว่ายูโรนะครับก็เทียบกับดอลลาร์เนี่ยยูโรแข็งค่าขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าทางสหภาพยุโรปเองเนี่ยเขามีความหวังนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนะครับปัญหากรีซกับทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็สามารถนะครับน่าจะสามารถตกลงกันได้นะครับเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ ในท้ายที่สุดแล้วในกรีซนะครับจะต้องออก จากสมาชิกสหภาพยุโรปไปอันนี้เขาก็เชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็เลยส่งผลทำให้นะครับค่าเงินสกุลยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับยูโรแข็งค่าขึ้นแต่ว่าดอลลาร์เมื่อเทียบกับเยนนะครับกับแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเรามาดูเรื่องของราคาทองคำกันบ้างราคาทองคำในตลาดนิวยอร์กนะครับตลาดโคเม็กซ์นะครับเมื่อคืนนี้ก็นักทุนก็มีการคาดการณ์นะครับเหมือนตลาดอื่นๆนั่นแหละนะครับว่ามีความหวังว่าธนาคารกลางของยุโรปหรือ อี ซี บี นะครับจะไม่ยุติการให้เงินกู้ฉุกเฉินต่อธนาคารของกรีซนะครับแล้วก็แม้ว่าการเจรจาปัญหาหนี้ระหว่างกรีซกับยูโรโซนนะครับยังไม่มีความคืบหน้าแล้ววันนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีการคุยกันอีกนะครับสำหรับกรีซกับสหภาพยุโรปนะครับเมื่อคืนนี้ก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำโคเม็กซ์นะครับลบลงไปถึง สิบแปดเหรียญกับห้าสิบเซนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดจุดหกศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับอันนี้ก็ใกล้จุดต่ำสุดนะครับใกล้แตะนะครับ หนึ่งพันสองร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับส่วนราคาทองคำในประเทศเมื่อวานนี้นะครับบ้านเรามีการปรับราคาไปสี่ครั้งนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือลบหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทองคำแท่งขายออกเมื่อวานนี้ หนึ่ง หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนเช้าวันนี้ก็มีการประกาศราคาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหลบไปถึงสองร้อยบาทนะครับก็โค้ดเงินบาทอยู่ที่สามสิบสองบาทหกสิบสตางค์นะครับนี่ก็ต้องติดตามดูกันกันแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้วันตรุษจีนนะครับก็ซินเจียยู่อี่ชินนิหัวใช้นะครับแล้ววันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ